ดูครับให้ดูลีลาการเล่นนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook มาร์คไทบ้านนะครับ วันนี้เจอกันที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับ อยู่กับผมมาร์คไทบ้านเองครับ วันนี้ก็จะมาโชว์นกนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ มีคนถามมาเยอะมากว่า ล่ามขุนเดชให้ดูหน่อยนะครับ ว่าเล่นจริงไหมเก่งแต่อยู่ในกรงหรือเปล่านะครับ วันนี้ครับมีคำตอบให้ครับ พอดีว่าเมื่อเช้านี้ผม จะมัดขานะครับ เอาตัดสายเก่าทิ้งแล้วก็เอาสายใหม่ใส่นะครับ พอดี ก็เลยเอาไปลองมัดกิ่งดูก่อนนะครับ ไม่ได้ใส่หลักนะครับ ลองมัดเลย ปรากฏว่าเล่นตาม ความจริงนะครับ ผมจะให้ถ่ายให้ดูตามความจริงนะครับ หลังจาก ไม่ได้ มัดกิ่งมานาน5 เดือนนะครับ ไม่ได้ล่ามขามานาน5 เดือน จะเป็นยังไงก็จะพาไปชมนะครับ ทุกท่านขุนเดชนกต่อกิ่งต่อดินนะครับ โอเคครับไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ ทุกท่าน นี่นะครับ ก็ล่ามหน้าบ้านนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปล่ามไหนไกล พอดีไม่มีเวลา ไปที่อื่นนะครับ ก็เลยล่ามตรงนี้โชว์ไปก่อนนะครับทุกท่าน <coughs> นี่เลยครับที่เด็ด ขุนเดชนะครับ เด็ด ขาติดเชือกหรือเปล่าครับ ถึงบินได้ก็กลับมา <coughs> ที่เดิมนะครับทุกท่าน ดูครับ นี่เลยครับความหมายของนกต่อกิ่งมันต้องแบบนี้ครับ ต้องกลับมาที่เดิมนะครับ มันไม่กลัวผมเลยนะครับ เดี๋ยวจะกลับให้ดูนะครับว่าผมอยู่ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะครับ ก็นี่นะครับหลังจากหลายๆท่านสงสัยว่ามันเล่นได้จริงไหมนะครับ ดูเอาครับทุกท่าน นี่นะครับเจ้าขุนเดชตัวเดิมของผม พอดีเมื่อเช้าเพิ่งมัดขานะครับ มัดขาเลย อยากจะลองดูก่อนนะครับ ว่าลืมวิชายังไม่ได้ใส่หลักนะครับ เอามามัดกิ่งเลยนะครับ ก็ได้แบบที่เห็นนะครับ ยังเก๋าเหมือนเดิมครับ ดูครับ ขุนเดชครับขุนเดชตัวนี้ นกต่อดินต่อกิ่งนะครับ ติดเฉลยหมดแล้ว ดูครับให้ดูลีลาการเล่นนะครับ ดูครับแม่ผมก็รดน้ำต้นไม้นะครับมันก็ไม่กลัวนะครับ มันก็ขันเหมือนเดิมนะครับ ดูความเก๋าเอาครับ ไม่กลัวคนด้วยนะครับนกตัวนี้ เรียกใส่ขาลมแล้วครับทุกท่าน นี่ครับเรียกแล้ว ประทับใจมากครับ โยนแล้วครับขันโยนแล้วครับ เสียงเพราะนะครับคุณเดชแล้วก็มีความเก๋าเยอะด้วยครับ นี่ขนาดอยู่ในกรงผสมมาประมาณ5 เดือนนะครับยังทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับ ทีแรกไม่ได้มัดขานะครับไม่ได้ต่อสายหลังพอดีผมจับออกมาต่อสายหลังนะครับเลยลองมัดดูนะครับไม่มีหลักนะครับยังไม่มีหลัก ก็เลยลองดูก็ได้แบบที่เห็นนะครับอีกไม่เกิน1 อาทิตย์ได้เห็นออกสนามป่าแน่นอนนะครับคุณเดชต่อกิ่งต่อดินนะครับตัวนี้เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูใกล้ๆครับ นี่นะครับเจ้าคุณเดช <coughs> ยังเล่นนะครับ ดูครับเชือกผมไม่ได้ใส่หลังนะครับนี่ผมมัดไว้ เห็นไหมครับทุกท่านผมมัดไว้นะครับก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับสุดยอดครับคุณเดช ไม่โดดเลยนะครับขนาดไม่ได้ ผูกสายตั้งนานนะครับไม่มีโดดไม่มีบินเลยนะครับ นิ่งแบบที่เห็นเลยนะครับรู้งานครับตัวนี้ ไม่มีโดดเลยนะครับ มาถ่ายเป็นแนวทางให้ครับ นกต่อกิ่ง มันเล่นง่ายกว่าต่อดินนะครับตัวนี้ปากเบาด้วยครับคุณเดช ก็ไม่ได้ล่อไม่ได้อะไรนะครับดูครับไม่มีนะครับไม่ได้ล่อสักตัวนะครับ มันก็เล่นเองมั้งครับมันเป็นนกปากเบานะครับ นี่แหละครับ วันนี้ก็ถือเป็นการออกซ้อมนะครับเดี๋ยวผมจะต้องสั่งหลักมาแล้วจะได้ออกไปลองสนามป่าเลยนะครับหลังจาก ไม่ติดเฉลยมานาน 4-5 เดือนนะครับ พักมานานวันนี้ก็ได้เวลาออกล่าแล้วนะครับ เชื่องๆนะครับตัวนี้ไม่กลัวป่าไม่กลัวบ้านนะครับ ก็ได้แบบที่เห็นเลยนะครับขุนเดชสุดยอดครับสุดยอดความเก๋า อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ สายต่อดินต่อกิ่งนะครับ ขุนเดชเอ้ย ลูกพ่อเชื่องเชื่องนะครับ ดูครับ เชื่องไหมครับนี่ ดูครับ ไม่เป็นไรนะครับ เชื่องเชื่องนะครับ ตัวนี้ของแท้ครับ ดูครับจับตัวได้ครับ แต่ว่านกขุนเดชเป็น นกสไตล์ที่ว่าดุดันนะครับ มันจะตีมือนะครับ มันจะสู้มือ ก็ให้ดูลีลาการเล่นนะครับ ปากเบามาก ขุนเดชไม่ทำให้ผิดหวังครับ ไม่มีโดดไม่มีผลนะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะติดกาวเองแน่นอนนะครับ ดูครับทุกท่าน ขนาดว่าไม่ได้มัดกิ่งไม่ได้ล่ามมา5 เดือนนะครับ วันนี้มาล่ามก็ยังไม่ลืมวิชานะครับทุกท่าน ไม่มีโดดไม่มีผลนะครับ ยังไม่ลืมวิชาขุนเดชตัวเดิมครับ ตัวรักของผมเลย ดูครับทุกท่าน <laughs> นี่นะครับ นกก็เชื่องๆนะครับ ดูให้มันยืนบนมือผมนะครับ นี่ครับ ถึงบินได้ก็จะกลับมากิ่งเดิมนะครับ นี่แหละเป็น นกต่อกิ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกตัว บินได้ครับ บินได้โดดได้ แต่ว่าต้องรู้จักคอนอันเดิมนะครับ ต้องกลับมาที่เดิม ไม่งั้นจะติดกาวเองนะครับ จะติดขึ้นก่อน นกป่าจะติดนะครับทุกท่าน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ก็นี่แหละครับขุนเดชนะครับ คลิปนี้มาถ่ายให้ดูสเต็ปการเล่นนะครับลีลาการเล่น ดูความเก๋ากันนะครับ หลังจากมีหลายท่านสงสัยนะครับ บางท่านก็คอมเมนต์ว่าเก่งแต่ในกรงหรือเปล่านะครับ ดูครับ มาล่ามของจริงให้ดูนะครับ เดี๋ยว อีกไม่กี่วันได้เห็นออกป่าแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าขุนเดชนี่นะครับ นกต่อดินต่อกิ่งนะครับ ตัวนี้ ดูครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปพร้อมกับเจ้าขุนเดชนะครับ ตัวรัก ดูครับ โอเคครับ ไปกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ